มาแล้วเด้อ โอเค อะไรนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล ความรู้สึกส่วนบุคคลนะคะ ความรู้สึกของยายก็ส่วนของยาย ความรู้สึกของปู่ชาญก็ส่วนของปู่ชาญนะคะ อืม ความคิดเห็นแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เอฟ ซี แต่ยายคิดไม่เหมือนปู่ชาญค่ะ ลุงน่ะ ที่ลุงไปอยู่นู่นน่ะ ลุงเขาไม่ได้ไปอยู่ค่ะ เขาไปสร้างครอบครัว สร้างบ้านสร้างช่องให้ลูกชายเขา เพื่อลูกชายเขาไปเรียนอยู่ในเมืองมันจะใกล้ที่พักค่ะ อืม แต่ว่าช่วงนี้ยาย คิดว่าลุงน่ะ ไปเบาสมองก่อน อืม คิดนะ ยายคิดนะ แต่ว่าคนดีอยู่ที่ไหนก็ดีค่ะ อ่าแต่ว่าลุงเกิดอยู่นี่เรื่องมันเกิดอยู่ที่นี่ แต่ถ้าว่าไปบางบางเยี่ยมน่ะ ถ้าทางการสนับสนุนลุงอาจจะเจริญ แต่ถ้าว่าทางการไม่เห็นด้วยก็ มันก็ไม่เหมือนอยู่กกอกนะ อืม แต่ถ้าทางการเขาสนับสนุนเขาอยากพัฒนาบ้านวังเยี่ยม ลุงพลน่ะ รวย จริง แต่ว่าทางนู่นเขาไม่สนับสนุน ลุงพลก็ อันนี้ความคิดเห็นยายนะ ไม่ได้ว่าให้ลุงนะ ความคิดเห็นเฉยๆ แต่ถ้าว่าลุงไปแล้วไปอยู่ที่บ้านวังเยี่ยมเนาะ ไปแล้วลุงไปปรึกษาทาง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่องแม่พี
ผู้หลักผู้ใหญ่ ว่าจะให้บ้านเจริญไหม ถ้าเขาสนับสนุนน่ะ ลุงพลน่ะเจริญแน่นอน รวยมหาศาลรวยไม่มีที่สิ้นสุด อืม เพราะว่าไปอยู่นู่นไม่มีใครที่จะว่าลุงเด้ แต่ถ้าว่า ถ้าไปอยู่นู่นแล้วทางการเขาไม่สนับสนุนก็เหมือนเคยค่ะ แม่พี เรื่องจริง ลุงก็ต้องกลับมาบ้านกกอก เพราะว่าลุงเกิดอยู่ที่บ้านกกอก เรื่องมันเกิดที่บ้านกกอกนะ ไม่ใช่เกิดอยู่ที่นู่นนะ อืม เขาก็ต้องตามเรื่องที่กกอก วันที่นี่เขาไม่ไปตามบ้านวังเยี่ยมนะ เพราะไม่ได้เกิดที่นู่นต้องคิดให้ดีนะ แต่บางทีถ้าเขาไปทางที่ดีไปสนับสนับสนุนให้บ้านเขาเจริญแล้วทางการเขาสนับสนุนลุงละลุงแน่นอน จริง
วังเยี่ยมก็รุ่ง
อืมลุงทางทางถ้าทางการสนับสนุนนะพีพีแต่ถ้าทางการไม่เห็นด้วยก็
อืม
มันก็ไม่รุ่งได้ อืม แต่ว่าเขาไปสร้างบ้านให้ลูกให้ครอบครัวเขา อนาคตนะเออถูกต้อง อืม แต่ว่าลุงไม่ลุงก็คนดีเนาะ แต่ว่าในความคิดแต่ละบุคคลนะ กลัวเขาจะอันนี้ลุงนะไปอยู่นู่นนะกลัวเขาจะหาเรื่องใช่ลุงอีกนะ
อืม
แม้มึงไปอยู่ที่ไหนก็เลือนร้อนหันกลัวแบบนี้ยายคิดไปยายคิดไปไกลนะอืม
อืมอืมอืม
เราก็มาดูความคิดเห็นความรู้สึกของป้าจำลอง
อืม ความคิดเห็นของยายวะ แต่ยายก็กลัวอย่างเดียวแหละกลัวแม่ไปอยู่ที่ไหนมึงก็เลือนร้อนไอ้คนที่ไม่ชอบลุงอ่ะ
อืม
ถึงอยู่ที่ไหนคนมันรังควานก็ไปรังควานอยู่นั่นแหละยายคิดได้
แม่น
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเราหนีไปแล้วเขาไม่ไปว่านะเขาต้องก็ต้องไปว่าขนาดเขาอยู่ นู่นอยู่ประเทศนู่นเขาก็ยังดึงบ้านกกอกไปว่า
อืมถูกต้อง
คอยคิดว่านะ
อืม
แต่ว่าคนดีก็อยู่ที่ไหนก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้ก็จริงค่ะ
เอฟ ซี ผู้ดีก็ตามลุงไปเหมือนเดิมแต่ผู้ที่ คนนี้ก็ตาม
เอฟ ซีนะมันก็ต้องตามลุงอยู่แล้วล่ะตามตั้งแต่มื้อนี้ล่ะเป็นต้นไปนะ
อืม
อืม
มันตามอยู่แล้ว เอฟ ซี นะ แต่พูดถึงว่าลุงเนี่ยไปอยู่นู่นแล้วคนเขาจะเห็นด้วยไหมที่ลุงจะไปพัฒนาอยู่ที่นั่นถ้าทางราชการสนับสนุนลุงอ่าลุงครับผมเห็นด้วยให้ลุงมาพัฒนาที่นี่ผมเห็นด้วยเขาทางการเขาสนับสนุนลุงนะมีแต่รวยกับรวย
อืม
รวยไม่มีที่จะสิ้นติ เออ รวยยิ่งกว่าอยู่นี่จริง
แล้วเราจะตามไปไหมยาย
ๆอ่าเรื่องตามนะยายคงไม่ตามค่ะเพราะยายอยู่นี่
อืม
แต่ว่ายายจะไปเที่ยวหา
ไปเออเดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่งหรือยังไงเนาะ
เออ เออแล้วแต่เพราะเราไม่มีรถไง
อืม
อืม
เพราะวังเยี่ยมก็ไกลเนาะไปแต่ละที
วังเยี่ยมก็โทรตั้งออกเมื่อเช้าในเที่ยง
อืม
อืม
บ่ายพุ่นเด้อถ้าคนขับรถไม่แข็งแรงก็ค่ำ
แม่น
ใช่แล้วก็เป็นอ้อมพูดพูดอ้อมไปพี่พร้อมเราไม่เคยไปแล้วกลัวไปไม่ถูกเนาะ
อืม ไม่มีรถไปแต่ถ้าว่ามีคนอื่นรับไปหาลุงไปแต่ว่าจะให้ยายไปปักหลักหลักฐานอยู่นั่นยายไม่ไปเพราะว่าไม่ยายไม่มีที่ทางเขาบอกว่ายายไปซื้อที่ไว้แล้วฮึ
อืม อืม
ก็จะไปซื้อที่ทำไม
<laughs>
เราจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเนาะ
จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อถึงซื้อแล้วยายจะไปซื้อทำไม
อืม ถ้าซื้อก็อยากซื้ออยู่ยายที่นู่นมันมีโฉนดไหน
เอ้ยไม่อยากซื้อค่ะมีกระช่าง
มันมีโฉนดของเราไม่มีอะไร
เราอยู่นี่จะไปจนแก่เนาะ เขาไม่ไล่เราหรอกเชื่อที่
อืม อืม อืม
เขาจะไล่เราทำไมก็เราไม่ได้ไปทำลายอะไร
เราอยู่มาแต่พ่อแต่แม่เนาะ
เราอยู่มาเอ้าเนาะแม่พีไม่เป็นไปไม่ได้เป็นโฉนดก็ช่างเราก็อยู่ไม่ถึงร้อยปีดอกเชื่อเหอะ
อืม
อืม ลูกหลานเขาก็มีปักหลักสักฐานอยู่แล้วอืม เราก็เสียภาษีทุกปีเนาะ
อืม
อืมโอ้ยความคิดไม่ดี
แล้ว เออแล้วก็คือ
เขาไม่ไล่หรอกถ้าไล่มันก็ต้องไล่เบิดเด้
อืม เออ แล้วไม่อยากจะนึกถึงสภาพนั้นเลยเนาะสภาพที่ลุงไปแล้วไม่มีแล้ว
อืม
เอฟ ซี จะมาหาเราไหมล่ะยาย
โอ้ย เอฟ ซี ถ้ารักเราเขาก็มาหาอยู่วันยังค่ำไม่ได้เกี่ยวเลยยะหนิงเพราะเราอยู่เราไม่ได้ทิ้งลุงนี่
กลัว ใช่บางทีเขาไปหาลุงมันวังเยี่ยมแล้วเขาไม่มาที่เราเด้สะ
ยายนะมั่นใจการันตีเลยมา
โอ้
เขาก็วิ่งไปหาลุงเขาก็วิ่งมาหาเรา
เนาะถ้ายังมีองค์ปู่ปริจิตรอยู่เขาก็ต้องมาอาบกราบองค์ปู่ปริจิตรนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าองค์ปู่ไม่ไม่มีแล้วลุงก็ไม่อยู่แล้ว กุกโกะก็คงจะ
อืม
เงียบ
ลาแล้ว
เป็นไปไม่ได้
แล้ว YouTube กกอกเราจะทำไมดีกัน
เป็นไปไม่ได้
อืมเราก็ ไปตามวิถีชีวิตเก่าเรา
อืม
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 เป็นไปไม่ได้องค์ปู่เขาก็ไม่ทุบดอกเขาอุทธรณ์อยู่
อืมอย่างน้อย
เราก็เข้าเข้าป่าเข้าสวนของเราบ่
ๆเออเข้าป่าเข้าสวนของเรา
ตอนสร้างนี่ก็ลำบากตอนทุบนี่มันจะง่ายเป็นไปไม่ได้ไหมพี่
เนาะ
ว่าจะทุบนี่ก็โหต้องต่อสู้กัน
อืม
ไปข้างหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม มันเป็นไปไม่ได้เราเอาคนที่ว่าทุบๆนะทุบหัวมันก่อนไหม อืม
เพราะว่าสำหรับคนที่เขาอยากให้ทุบเขาก็อยากให้ทุบเนาะแต่สำหรับคนที่เขาอยากให้องค์ปู่ยังอยู่ก็
อืม เยอะแยะ
เยอะ
เยอะมาก
เยอะเหมือนกันคนในหมู่บ้านนะคะ
มากกว่า
อ่า
ถ้าสำรวจแล้วย่าว่ามากกว่านะเราว่า
อืม อืม
มากกว่าเพราะว่าบ้านกกอกนี่ไม่ใช่ว่าเขาเขาเขาจะเกลียดนะ
มากกว่า
มันมีหลายครึ่งต่อครึ่งหรอปะ
ใช่
คนที่เขาให้ทุบนะคือคน
อาจจะค่อนไปก็ได้
ค่อนค่อนยายค่อน
คนที่เขาอิจฉาตาร้อนนั่นแหละยาย
อาจจะค่อนบ้านกกอกนี่ก็เยอะแยะแต่
ใช่
อืม
มันเป็นมันก็เป็นบางส่วนน่ะค่ะ
อืม
ยายก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ใครเป็นใครน่ะเออ ใครเป็นใครยายก็ไม่ทราบค่ะเนาะเราก็อยู่ในความมืดอยู่กมงมเท้างมเท้าอยู่ว่าไผเป็นไผอยู่อืม
อืม ใช่ อืม
เราก็ไม่รู้แต่เรา ที่แน่ๆนะบ้านกกอกก็นับถือหลาย อืมเพราะว่าใครๆก็มาขอพรคนที่กรุงเทพก็มาขอพรก็ได้คนที่เดินไม่ได้คนที่ปากบิดปากเบี้ยวก็เอ่อปากก็คืนมาเหมือนเดิมเมื่อก่อนปากเขา
อืม อืม
พอมาขอพรปู่ปริจิตรปากเขา
ขอแล้วก็ อื
เลิศค่ะ
กับบางคนที่เขา
ม
อืม
เป็นโรคเป็นภัยเนาะบางคนก็มาขอพรก็หายเนาะ
บางคนที่ตาเขาเสื่องอ่ะเขามาขออยู่นี่ตาก็แจ้งค่ะ
ย่า อืม
ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงบางคนบอกว่า ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมไม่ทำไมอันไม่รวยทำไมไม่ไปขอเลขอ่า ไปขอเลขให้มันรวยกันหมดทุกคนล่ะอันแม่ แม่อันตลาดแม่บ้านนะเขาบอกว่า
ก็พอเราก็ดีกว่าเดิมอยู่นะแต่
ก็แล้วแต่บุญอันนั้นเนาะแล้วแต่บุญของ
เออใช่แล้วแต่บุญเรา
ยายก็เลยตอบว่างี้
แต่ละคน
ใครๆก็ขอค่ะแต่บุญวาสนาของเราไม่ถึง
อืม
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 บุญมันไม่มาพร้อมกัน
เออแล้วคนที่พูดอันนั้นนะยิ่งเพื่อนไม่ให้อืมคอยบอกตรงๆเลยมันไม่ให้หรอก
เออ เออ เนาะ เออ
จะให้ทำไม
สมมติว่า เรานี่คิดว่าตอนที่เรายังไม่มาอยู่ที่นี่แล้วมาอยู่กับองค์ปู่นี้คิดว่าชีวิตของเราดีขึ้นกว่าเดิมอยู่
ก็ดีขึ้นนะสมัยก่อนนี่ก็หาเงินยอกยอกยอกี
อืม ด
เท่านี้นะตอนนี้นะไปโกนมันยังไม่ได้มาเลยค่ะเนาะ
ใช่ นั่นแหละเออดีกว่า
เออ
ทั้งวันเด้
ดีขึ้นกว่าเดิม
ทั้งวันเลย
รับจ้างทั้งวัน
วันละสองร้อยจนค่ำมืดนะโห
อืม อืม
ไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ชีวิตชาวบ้านกกอกอะโอ้โหหลายคนที่มีที่ที่มีเงินมีทองทำยูทูบเบอร์ก็เยอะ คนบ้านกกอกเนี่ยเขาก็ทำ
อืม
YouTube เยอะนะ
เยอะ
ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายลุงนะ
อืม
ฝ่ายทางนู่นเขาก็ทำเยอะแล้วอืม
เออเห็นเนาะ
เห็น อืม ช่องนู่นช่องนี้เขาก็โปรโมทช่องตัวเองอยู่หรือว่า
อ๋อ ใช่ต่อ
ก็เข้าไปเบิ่งแหละ
ได้ยินได้ยินข่าวข่าวอยู่ได้ยินข่าวข่าวอยู่ว่าต่อไปก็จะมีเพิ่มอีก
อืม อืม
อืมเคยไปคุยกับเขาอยู่
อืม
ต่อไปก็คนที่จะคิดจะ
อืม เพิ่มเพิ่ม YouTube มาเหรอ
เพิ่ม YouTube ที่จะทำเปิดช่องนี่
โอ
อืม
อืม
้
ก็เริ่มจะคิดอยากจะทำอีกอยู่
อืม
ที่ไปคิดไปคุยไปเล่นกับเขาน่ะ
อืม
อืม
ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ช่างเขาเถอะบางคนเขาก็ตรงกับเราอยู่
อืม
มันชวนน้อยอะที่ไม่ตรงกับเรานะก็ช่างเขาเถอะ
จนน้อยอืม
คนที่อยากจะไม้ไม้เล็กเอาไปงัดไม้สูงมันเป็นไปไม่ได้ อืม
ใช่ อืม
เพราะว่าคุณไม่เคยทำดี คุณเป็นคนอิจฉาตาร้อน อืมแต่ทางนี้ไม่เคยว่าให้คุณเลย
อืม
คุณก็ว่าเอาว่าเอา
อืม
เห็นเขาไม่พูดคุณยิ่งว่านะเพราะฉะนั้นน่ะเป็นคนแบบนั้นน่ะไม่เจริญ
เออถ้ารู้ เนาะ
เจริญอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
ต่อไปอาจจะไม่เจริญค่ะเขาบอก
อืม ใช่
อืม
ยิ่งยิ่งอยากจะให้อ่ามาไอ้นี่บารมีปู่ยิ่งเนาะ
โอ้ยิ่งจะทุบปู่แบบนี้นะยิ่งเลย
โอ้ยยิ่งจะเห็น โอ้ยยิ่งบาป บาป
ยิ่งบาป
เดี๋ยวก็เห็น
แค่คิดก็บาปแล้วยานิงอืม
เออ นั่นแหละ มันจะเห็นกรรมตามสนองหรือว่าจะเห็นเร็วๆหนีอยู่หรอก
อ่า โอ้เรื่องจริง
อืม
และดูดูถูกว่าไม่ใช่ปู่เขาเรียกว่างูเขียว โอ้โห
อ๋อ
พ่อก็อยากให้มันไปคล้องไปเกี่ยวคอมันเหลือเกินวะเออ
อ๋อ อืม
อ่า พูดมาได้
อืม
อืมอืมงึดหลาย
เงือดหลายคนเขาเบิ่งแต่หยุดไปประเทศนอกเขาก็ยังมากราบมาขอพรเขาก็สำเร็จ
อ่า อ่า เขาบอกว่าไม่เชื่อ
มาแก้บนเขาก็ยังสำเร็จเนาะงึดหลายเขายังมา
อัน ปู่ปาริจิตนี่ก็เหมือนกับที่เราเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
อื
อยู่ตามวัดตามวาน่ะเออ
ม
ก็ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ขนาดของเรานี่ ขนาด
ก็เป็นความเชื่อ
เนาะอันนี้ก็
เออของเราของเราหายของเราหายแล้วมาขอวันนั้นกุญแจหายมาขอเห็นได้ง่ายเลยนะอืมโอ้ยว่ะปู่ปาริจิตเอ้ย
ของบุคคล อืมอืม อืม แต่บางคนเขาไม่เชื่อ
เราเชื่อจริงๆอืมแต่เขาไม่เออใช่
บางคนเขาไม่เชื่อเขาบอกว่างูกระขี้กระเดือนเขาอะ
นี่ อืม
ต่อไปพวกมึงก็ไม่ได้ไปลำหรอก
อื
ขี้เขาจะเอาขี้กระเดือนไปทิ้งแล้ว
มเราน่ะ
มันว่าจังซี่เลยได้
เราน่ะเชื่อเสมอ เราน่ะเชื่อเสมอเราเพราะว่าเรา
เออ มันว่าให้เราแบบนั้นเลยค่ะ
คิดยังไงเราก็ ขอเราก็
อืม
เชื่อในความ ความคิดของเรานะ
ย่าหนิง
อืม
ขอให้ปู่ได้อยู่กับเราไปนานๆเลยเนาะขออย่าให้ได้ทุกข์เถอะ
สาธุสาธุ ใช่
อย่างน้อยก็เป็นความนับถือของเราความเชื่อของเรา
ใช่อย่างน่ะ
คนที่เขาไม่เชื่อเขาลบหลู่ก็
มันไม่ได้ทุบ
อืม
ให้เขา
เรื่องทุบนะ
อืม
ไปเลยเขาอุทธรณ์แล้ว
ไปตามนั้น
นะคะแล้วก็ ขอขอบพระคุณยายรองนะ
อืม
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะยายก็
คะความรู้สึกของ ยายรองนะคะก็ขอจบคลิป
แต่ยายบอ
พูดออก
แค่นี้นะ
กว่า
มานะคะ
คะ
ไปอยู่ที่ไหน ถ้าเราคิดดีทำดี
จ้า
เราคิดอยู่แบบนี้ คิดอยู่เหมือนเดิมนี่ ไม่มีอะไรมาทำเราลายเราได้หรอกเชื่อเหอะ
จ้า
เรื่องจริง
อืม
ใครไม่เชื่อก็ช่างยายนะเชื่อเลย
ใช่ความดี
พันล้านเปอร์เซ็นต์
ความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
อืม เอาเรื่องจริงไหน ไอคนที่เขาไม่เห็นด้วยก็เรื่องของเขามันบาปของเขาไม่ใช่บาปของเรานี่
สวัสดีค่ะ โอ้ โอ
เพราะเขาไม่เห็นด้วย
้ ใช่ใช่อืม
เออ ความคิดแต่ละบุคคลเราจะให้เขามาคิดเหมือนเราเป็นไปไม่ได้
อะไรหายเล่นมาหาเถอะปู่
สำหรับคลิปนี้
อ่า
อะไรหายวิ่งมาหาปู่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ปู่ขอปู่
สิบสองเลย
มีอะไรจะ
อ่า
ยายก็ขอ
บอก
อะไร
ขอจบ
หยุดอย่าเพิ่งพี่เมย์ทำคลิปก่อนกิน
จบ คลิปแค่นี้นะคะ อ่า
อ้าว
เอาพลอย
ทำคลิปอะไรอ่ะ
จบคลิปเลยเนี่ย
เอาจบคลิปเลย
ทำงานทำงาน
นี่นี่หนูคลิปคลิปยายอ่ะ
มาดามน้อยทำงาน
ปิดคลิปให้ยายหน่อย
ปิดยังไงอะ
เอา
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปยายลองเพียงแค่นี้ค่ะ
เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปยายลองเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่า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 ทิ้งยูทูบเบอร์กกอกไปนะคะ
อย่าทิ้งยูทูบเบอร์กกอกไปนะคะ
บอกใครคะ
บอก เอฟ ซี ทั่วโลก
บอก เอฟ ซีทั่วโลกค่ะ
อ่า อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย